สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีบ้านสวยๆนำเสนอเช่นเดิมนะครับ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ บนเนื้อที่ หนึ่ง ไร่อยู่คลองแปดหนองเสือนะครับ อยู่ซอยบึงบอน ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง นั่นเอง หลังนี้ไปรับชมกันได้เลยครับ แวดล้อมยังเป็นวิวธรรมชาติแบบนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นทุ่งนาผืนใหญ่ๆเลยนะครับ มีสวนมะพร้าวนะครับ แบบนี้นี่ไฟฟ้าน้ำประปาถึงหน้าแปลงถึงตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เพื่อนบ้านก็มีหลายหลังนะ มีโกดังด้วยอ่าตรงนั้นจะเป็นโกดังซ่อมรถนะครับ ซ่อมรถบรรทุกแล้วก็ซ่อมรถยนต์ประมาณนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีโกดังสวยๆอีกสองหลังนะครับนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ก็เข้าออกได้สองทางนะทางเอ่อเมื่อสักครู่ก็จะมีเรียบคลองอีกหนึ่ง หนึ่งเส้นนะครับ ก็เข้าออกได้สอง สองทางนะครับ ระยะทางพอกันนะครับ ประมาณสัก แปดร้อย เมตร เก้าร้อย เมตรนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเข้ามาจากทาง เอ่อเลียบคลองแปดฝั่งตะวันออกนะครับ ก็เข้ามาประมาณสัก แปดร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายไปนิดนึงก็จะเป็นชุมชนนะครับ มีเซเว่นประมาณ สาม กิโล อบต.บึงบอนวัดบึงบอนนะครับ ประมาณกิโลครึ่งนะครับ ไปเชื่อมกับถนนรังสิตนครนายกก็ประมาณสัก ห้า กิโล โลตัสคลองเจ็ดประมาณ เจ็ด กิโลนะครับ นี่คร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่เลย แปลงนี้เลยนะครับ สวยๆเลย มีรั้วคอนกรีตรอบทั้งสี่ด้านแบบนี้นะ หน้าด้านหน้าเนี่ยกว้างประมาณ สี่สิบกว่าเมตรนะ ประมาณ สี่สิบหก เมตร แล้วก็ลึกเข้าไปท้ายแปลงเนี่ยประมาณสัก สามสิบห้า เมตร สี่สิบหกคูณสามสิบห้า นะ ประมาณนี้ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวหน้ากว้างนะ ฝั่งด้านหน้าฝั่งถนนเนี่ยทิศเหนือนะครับ มีบ้านสวยๆชั้นเดียวนะครับ หนึ่งหลังนะครับ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับ นี่สวยๆ แล้วก็ที่ถมแล้วนะครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำหนึ่งลูกนะครับ มีประตูรั้ว ประตูรั้วเปิดได้สองช่องนะครับ ฝั่งด้านโน้นมีบานสไลด์อีกหนึ่งช่องนะครับ ก็เข้าออกได้สองช่องทางนะครับ รั้วคอนกรีตรอบแบบนี้แล้วนะครับ รอบทั้งสี่ด้านแบบนี้ ตรงนี้มีบ่อน้ำหนึ่งลูกนะครับ เอาไว้ใช้น้ำนะครับ นี่ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ หรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้นะครับ พร้อมที่ดินเยอะๆแบบนี้หนึ่งไร่นะครับ จะทำสวนเกษตรได้นะ ตรงนี้ช่วงตรงนี้นะครับ นี่ใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชม หลังนี้ได้เลยนะครับ คลองแปด หนองเสือนะครับ อยู่ซอยบึงบอน ยี่สิบเก้าทับหนึ่งนะครับ นี่สวยๆ บ้านก็สวยนะ บ้านก็เพิ่งทำ เมื่อประมาณไม่กี่ปีเนี่ย สองสามปี ประมาณนี้นะครับ นี่ด้านในก็เดี๋ยวขออนุญาตเป็นภาพนิ่งนะครับ เพราะว่าทาง ท่านเจ้าของยังอยู่นะครับ ก็มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ สวยๆ ประมาณนี้นะครับ นี่บรรยากาศข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้านนะครับ วิวสวยธรรมชาติลมเย็นมากนะครับนี่แบบนี้นะครับ ภายในเดี๋ยวให้เห็นแวบๆนิดนึงนะนี่ประมาณนี้นี่ข้างในก็จะมีห้องโถงอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็จะมีห้องนอนอยู่ฝั่งนี้สองห้องมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านพร้อมที่ดิน แปลงย่อมๆนะครับสักประมาณหนึ่งไร่จะไว้พักอาศัยแล้วก็ทำสวนเกษตรด้วยย่อมๆอะไรประมาณนี้นะครับแถวหนองเสือแถวบึงบอนนะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับบ้านชั้นเดียวสวยๆพร้อมเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับรั้วรอบขอบชิดแล้วแบบนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับบ้านสวยๆบนเนื้อที่หนึ่งไร่ หลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย